ไปไหนจะน้องสาว
ว้าวพี่ทำไมรถเท่จังเลยอ่ะ
ใครๆเขาก็พูดอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวลงมาคุยกันก่อนได้ไหมหูชอบมากเลยอ่ะ
ได้เลยได้เลย
หุยพี่ รถไปออกที่ไหนมาสวยมากเลยอ่ะ
ออกที่ชอยละวันเลยจากเซลโยชิ 19,000ให้จบสภาพนี้เลย
จริงไหมหล่อไหมอ่ะเซลโยชิอ่ะ
โอ้น่ารักมากเลยเซลโยชิเนี่ย
โอ้ยอยากเจอจังเลยอ่ะ
<laughs> ให้สภาพ
ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
เนี่ย19,000เนี่ยให้สภาพนี้เลยไปถามมาเยอะแล้ว ต้องเพิ่มนู่นเพิ่มนี่19,000เนี่ยจัดให้โคตรเถื่อนเลยเนี่ย
โอ้ยอยากได้จัง
ของแต่งเพียบเลยของแต่งเพียบเลย
โอ้ยอยากได้จังวันนี้เขาลงแม็กอะไรอุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
โอ้นี่แม็กเป็นงานออโตมิก งานเทพมากเลยตัวเนี้ย แล้วของแต่งอีก ฝาครอบ Brembo อีก 19,000จริงๆเลย จบจริงๆเลยไม่มีเพิ่มเลย
โมไหมอ่ะ แน่ใจนะ
มั่นใจมากเลย โยชินี่เขาแน่นอนจริง
พี่มีแฟนยังอ่ะ
โอ้พี่ยังไม่มีเลยอ่ะ
ขอนั่งได้ไหมอ่ะ
ได้เลยสบายมากสบายมากเลย
จริงปะ โอ้ยชอบจัง สวัสดีค่ะ
ครับ ผมเซลโยชินะครับผม
ค่ะเย็นเชอรี่นะคะ
ครับผม
จากชอยเอราวัณนะคะ
วันนี้มาเสนอแคมเปญดีๆครับผม X-Cab LT ออกรถ 19,000 บาท
ค่ะรุ่นนี้เลยค่ะ
ครับผม ได้สภาพนี้เลยครับผมเป็น
นี่เลยค่ะ
ล้อแม็กออกงานออโตมิกนะครับผม แล้วก็ของแต่งอีกเพียบเลย เอกสารออกง่ายๆเลยครับผม ที่เรา
ค่ะก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมอยู่อีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ ขายดิบขายดีมากๆเลยค่ะในชอยเอราวัณของเรานะคะแคมเปญดีๆนะคะ 19,000 บาทนะคะรับรองค่ะออกรถไปได้แต่งครบจบแน่นอนนะคะไม่ต้องรอช้านะคะอย่ารอนะคะเพราะช่วงนี้ไฟแนนซ์เราก็ งานเยอะมากๆเลยค่ะยังไงก็รีบจองมานะคะจะจองกับเชอรี่หรือ
โยชิก็ได้เลยครับผม
ค่ะเราสองคนนะคะลูกรับรองได้ค่ะรับลูกค้าแล้วก็ รับรองได้ว่าเป็นกันเองแน่นอนนะคะ
ครับผมถามมาหลายที่เลยว่า 19,000ต้องเพิ่มอะไรมั้ง บ้างหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่า 19,000ได้สภาพนี้เลย ที่อื่นเพิ่มยังไงผมไม่รู้แต่ที่ผมจบที่ 19,000ครับผม
แน่นอนค่ะก็ ของเรานะคะจบตามโปรแน่นอนนะคะถ้าลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะคะก็ ทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะยังไงก็ 19,000นะคะโปรดีๆฝากไว้ด้วยนะคะจากเราสองคนนะคะวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนเนาะก็ไว้ค่อย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับเราสองคนนะคะเชอรี่ค่ะ
โยชิครับผม
ค่ะงั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ